สวัสดีทุกท่านเราก็จะเดินทางนะไป กุสุมานไปซื้อสายไฟนะท่านผู้ชม นะไปซื้อสายไฟแล้วก็ ไปสอบถาม บางสิ่งบางอย่าง ไม่ได้ไปนะหมานะยุทธ ไม่ได้ไปไม่ได้ให้ไปด้วย ไปตอนนี้ฝนก็เหมือนจะตกปรอยๆนิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางนะทุกท่าน ถ้าตกแรงเราค่อยเอากำบังลมเราลงมา ตอนนี้ตกเบาอยู่ ตาไปทำอะไรนะเดินตากฝน
วายลง
เดินทางไปกุสุมานนี่เจ้านั่งตรงนี้แนวดีเลยนี่
ไม่แล้วกลัวมันไหล มันกลัวตก
ทุกท่านเดินทาง ไปกุสุมานนะทุกท่านไปซื้อสายไฟเพิ่ม อีก10 เมตร เขาจะขายหรือเปล่าว่า10 เมตรนี่ ผมคำนวณไว้เป๊ะเลย มันต้องใช้ทั้งหมด110 เมตร
เอาแล้วทำไมถึงได้100ล่ะ
ค่อยซื้อมัน100ค่อยกลัวมันเหลือ ค่อยก็เลย ถ้ามันขาดแล้วค่อยไปซื้อใหม่ดีกว่า เดี๋ยวมันเหลือ ที่ไหนได้มันขาดอีก10 เมตรจริงๆด้วย ตามที่ผมวางแผนไว้เลย ต้องวิ่งไปซื้อใหม่นะท่าน ถนนหนทางก็เละๆนิดนึงนะทุกท่าน เนื่องจากฝนตกเนาะเมื่อคืนทั้งคืนเลย ฝนตกนะพี่น้องเอ้ย
เรียกปริญญาได้
ฮะ
เรียก
มันกระเด็นบ่ เจ้าไม่ขยับเข้ามาเอ้า เดินทางทุกท่าน ลำบากนิดนึงถนนหนทาง
ระวังยายด่านะ
เอ้ ยายหลานคู่นี้ เฮ้ยยังไงนี่
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
ไม่ไปโรงเรียนบอก โอ้ เอาไงล่ะควายล่ะทีนี้
ไปตีอันเจ๊เปิดเนาะไปตีแทนนะดอก
ควายไม่หลบเราต้องหลบควายนะพี่น้องเอ้ย ควายหลบหน่อย โอ้ควายขวางทางเต็มถนนเลย เดินทางต่อทุกท่าน เมื่อกี้ถนนมันยากผมก็เลย ขับสองมือนะทุกท่าน ตอนนี้ถนนมันง่ายแล้วก็เลยขับมือเดียวต่อ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ฝนตกปรอยๆมันตกไม่แรงนะทุกท่านมันตกแบบปรอยๆเป็นเม็ด ละออง นะมันก็ไม่เป็นอุปสรรค ในการทำงานเท่าไหร่ พอได้อยู่เพราะว่างานเดินไฟเนี่ย มันยังไม่มีไฟเนาะ มันยังไม่มีกระแสไฟมันก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะ แต่ถ้าไฟมีแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันก็อันตรายอยู่ นะครับ ได้เดินทางทุกท่าน โอเคครับผม เดี๋ยวไปถึงร้านนะฮะ เดี๋ยวเราจะสอบถามบางสิ่งบางอย่างนะทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ